มาเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาอาวเบาสาวหน่อยหนุ่มสุมกำสุขุคนมาตำบักฮุงแซ่บๆ เด้อผักบุ้ง ข้าวเหนียวแปรเล็ดแซ่บอยู่ ไก่ย่าง พี่น้อง เอาแล้วเด้อ แซ่บกันเด้อ
ไม่ได้ไปเลย อร่อยไหมพ่อได้ อร่อยไหม
เลยครับ เลยมือกล่องไหมนะพี่น้องเว้ย
กินกิน ได้กินเยอะจะอ้วก
มือกล่องสามขวบ
ไม่รู้หนูหนูเป็นคนถ่ายคลิปนะ ไม่ได้กินด้วย
อืมโอเคมาเพิ่มมา อืม
หนูเป็นคนถ่ายคลิปพอได้
เหนียว
ยิ้มหน่อย หน้าตาแจ่มหน่อย
อืม
หน้าตายิ้มแล้วเลย หน้าตาอีกหน่อย
ยิงอะไรไก่เนี่ย
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสอง
ปูปลาร้าเปรี้ยวหวาน อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองยับหน่อย ยับหน่อย ยับหน่อย
ไว้มา
หนูเป็นคนถ่ายรูปพอได้ แม่มากินด้วยกัน
ตำบักหุ่ง ซุป ไอเทียด
แช่เป็นตาใน
แซ่บเป็นตะไนเนาะ
อืมอืม ผักหมดแล้ว